เราจะต้องเอามาต่อในลักษณะรูปแบบของวงจรดิจิตอล
ตาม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 
ครับเพราะฉะนั้น มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนพอสมควรครับ เพราะนั้นก็อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจให้ดีเรื่องของรายวิชานี้นะครับ
มาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้ว
ก็เป็นพื้นฐานที่เราจะไปต่อยอดในระดับสูงขึ้นไป
ไปที่สุด เย้
ในด้านของ
เย้
อันนึงพี่ขอแฟดเอ้ยเฮีย
mechatronic
เปิดอันติ
การ control ต่างๆ
แฟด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 ก่อน
PLC
เจ
เห็นไหม
control ต่างๆก็มาจากระบบเลขฐานเหมือนกัน
ซี่ได้เปิดอันติแล้ว จริง
ก็อยากให้ใช้เวลา
ตัวละคร
เจอ
ให้คุ้ม
เราเปิดอันติใหม่
ฟิกเกอร์
เปิดอันติโหดที่สุด
เพราะนั้นก็ให้นักศึกษา
ดูปืน
พยายาม
นี่ขัดนี่
ทำความเข้าใจ แล้วก็
นี่อยู่ไหน
วันพฤหัสที่เจอกันก็ขอให้แก้ไข
ดูปืนดูปืน
เฮ้ยมิน
ปัญหา ต่างๆก็งาน
ทำไมเนี่ย
เฮ้ยขอคิวได้ปะ
ด้วย
หน้าอยู่นู่น
วิ่งวิ่งนี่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 ข้างหลังข้างหลังข้างหลังนี่
ไอ้กับฟิกเกอร์
โอเคนะครับ
นี่นี่ข้างหลังข้างหลัง
ใครมีคำถามใดๆไหมครับ
ไปเลย
นี่เปิดหมดค่ะ
ขอให้ทุกคนไปเรียนเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมตัวเองให้เรียบร้อยนะครับแล้ว
ปันปันเต็มที่ครับ
กูไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย
วันพฤหัสเช้าเจอกันนะครับช่วงเช้า จะต้องมีการ
มีไร
โอ้ยอยากโหด
ตรวจสอบก่อนนะครับ
ถามอยู่
ก่อนที่จะเข้าเรียน
ยังพูด
มีไร
ของครับพี่ชาย
เอใช่ปะ
มีอะไร
เออเอ
ใช่ครับ พอเข้าแถวเสร็จ
อันนี้
ตรวจก่อนเข้า